สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่ท่านผู้ฟังช่องบ้านอาริตานิยายเสียงนะคะ เริ่มศักราชใหม่เริ่มปีใหม่นี้ก็ขอให้ทุกท่านนะคะ มีสุขภาพกายใจที่แข็งแรง ปลอดภัยจากพยันตรายทั้งปวงนะคะ เดินทางไปไหนมาไหนก็ขอให้ถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพนะคะ ขอให้คุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วทุกสากลโลกคุ้มครองทุกท่านให้อยู่รอดปลอดภัยค่ะ ค่ะและในส่วนนิยายเรื่องวิวาห์อลเวงนั้นนะคะ เราก็เดินทางใกล้จะถึงตอนจบแล้วนะคะ ตอนนี้ใน EP นี้ก็ถึง EP ที่ 41 แล้วนะคะ นิยายเรื่องนี้เป็นนิยายเรื่องยาว มีทั้งหมด 51 ตอนจบค่ะ อีกไม่กี่ตอนก็จะจบแล้วนะคะ เราก็มาลุ้นกันนะคะว่าความรักของพวกเขาเนี่ยจะจบลงยังไง จะลงเอยกันแบบไหนนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์นะคะ ขอบคุณทุกๆการติดตามเลยค่ะแล้วก็ขอให้ท่านผู้ฟังมีความสุขกับการฟังนิยายของครูอีทอาริตาค่ะ นิยายเรื่อง วิวาห์อลเวง บทที่ 41 และที่ตรงนี้ก็เหมือนมีงานอะไรสักอย่างไปแล้ว เพราะมีชาวบ้านมายืนบ้างนั่งบ้างกันเต็ม พวกแถวหน้าก็นั่งลงเพื่อให้แถวหลังได้ยืนดูให้ถนัดถนัดตาตัวเองนั่นเอง บัวรินทำตัวน่าสมเพชอย่างยิ่ง อย่างน้อยก็ในสายตาของทิพเกสร คนอื่นอาจจะมองเป็นเรื่องตลกชวนหัวอะไรกันก็ตามแต่ แต่ไม่รวมหล่อนด้วยแน่นอน ทิพเกสรคิดอยู่ในใจ หล่อนสงสารบัวริน ก่อนที่จะตามมาด้วยความสมเพช ความบ้าคลั่งในตัวผู้ชายคนหนึ่งรุนแรงเพียงนี้ทีเดียวหรือ บัวรินไม่สนใจว่าจะถูกมองยังไงเลยอย่างนั้นหรือไร แค่คิดว่าชื่อเสียงเกียรติยศที่มีมาถูกนำมาละเลงเล่นตรงนี้ก็น่าอายพอแล้ว แต่บัวรินก็ไม่อาย หล่อนยังคงอวดอ้างความเป็นเจ้าของในตัวของชาวี เรียกว่าหากบัวรินสามารถเอ่ยเท้าความได้ว่า เคยผ่านอะไรกับชาวีมาบ้าง หล่อนคงจะเอ่ย พวกชาวบ้านจึงสนุกและพากันรอดูว่าเรื่องนี้จะลงเอยยังไง บัวรินทำคะแนนนำออกไปแล้ว แม้ว่าจะอย่างนางมารร้ายก็ตามที คำพูดของหล่อนเรียกเสียงเฮเฮได้ ทั้งที่ทิพเกสรบอกตัวเองว่านี่ไม่ใช่เรื่องตลก ทุกคนมองมาที่หล่อนเหมือนจะรอว่า แล้วหล่อนจะพูดอะไรอีก หลังจากพูดออกไปบ้างแล้ว หล่อนจะกรี๊ดแข่งกับบัวรินหรือไม่ แต่หล่อนไม่ได้ทำ ความรู้สึกที่มีทำให้หล่อนไม่อยากจะพูดอะไร ปล่อยให้บัวรินพูดไป แต่บัวรินก็เริ่มไม่สนุกก็จะสนุกอะไรในเมื่ออีกฝ่ายวางเฉยเสียแบบนั้น ทำเหมือนว่าไม่รู้ร้อนรู้หนาวอะไรด้วยสักนิดบัวรินจึงคิดจะใช้วิธีจู่โจมเข้าถึงตัวจะต้องฟัดกันสักยกก็น่าจะไหวหล่อนเรียกว่าพร้อมและหล่อนมองว่าทิพเกสร ไม่เท่าไหร่ดังนั้นบัวรินจึงรีบเข้ามาหาทิพเกสรแต่ไม่ทันถึง ก็มีแม่สาวสองคนมาขวางหล่อนเอาไว้นิ่มกับนุ่มนั่นเองทั้งสองมองว่าทิพเกสรไม่มีวันรับมือกับบัวรินได้หากว่าบัวรินจะใช้กำลังและทั้งสองก็ไม่มีวันยอมให้บัวรินมารังแกทิพเกสรด้วย จึงพร้อมใจกันออกมารับหน้าท่ามกลางเสียงเชียร์อันเอ็ดอึง เมื่อมวยหญิงทำท่าจะเริ่มเพราะบัวรินเริ่มเลือดขึ้นหน้าแล้ว การพูดโดยที่อีกฝ่ายไม่ตอบโต้ด้วยนอกจากจะไม่สนุกแล้ว ยังชวนให้รู้สึกว่าหล่อนกำลังจะพ่ายแพ้อีกด้วยตอนนี้เหมือนหล่อนไม่มีพวกสักคนไม่มีใครอยู่ข้างหล่อนเลยแต่หล่อนก็ไม่ได้กลัวหากจะโดนลุมหล่อนจะไปตามตำรวจมาจับทั้งหมู่บ้านนี่แหละพอคิดได้ดังนี้หล่อนก็เลยท้าทายอยู่เหยงๆจะลุมกันใช่ไหมเอาสิมาเลยหน้าไหนก็ได้เข้ามาเลย จะได้แจ้งความ จับเสียทีเดียวว่าที่นี่หมาหมู่ พูดอย่างนี้ก็สวยสิ นิ่มเอ่ยกล้าวๆเอามือยันที่อกของบัวรินก่อนและบัวรินไม่ทันระวังตัวหล่อนเซแซ่ไปทางกลุ่มคนที่แตกฮือกันออกไปแต่หล่อนไม่ได้ล้มเพราะใครสักคนหนึ่งยันหล่อนเอาไว้กลางหลัง เสียงกระทบดังป้าบหล่อนเจ็บไปทั่วก่อนร่างหล่อนจะมาหยุดยืนตรงหน้านิ่มและนุ่มอีกครั้ง เสียงกองเชียร์ราวกับมีการจัดมวยหญิงตรงนี้และทิพเกสรดูแล้วว่าไม่น่าจะลงเอยด้วยดีและหล่อนไม่ต้องการให้เป็นแบบนี้ด้วยสิ่งนี้นอกเหนือจากการควบคุมและหล่อนไม่อาจจะรับไว้ได้อีกหญิงสาวจึงลุกขึ้นยืนช้าๆเอ่ยออกมาว่า เอาละพอกันทีนิ่มนุ่มถอยมานะ ส่วนเธอบัวริน หากเธอต้องมาเพื่อจะพบเขาฉันขอแนะนำให้เธอมาวันหลังมาวันที่เขาอยู่ แล้วฉันจะรู้ได้ไงว่าเขาจะอยู่วันไหน ในเมื่อเธอกางกั้นเขาอยู่อย่างนี้มาวันไหนก็จะได้ยินว่าเขาไม่อยู่เหมือนเหมือนกันไปหมดละน่า บัวรินลอยหน้าว่าแต่ทิพเกสรยังอดอยู่ได้หล่อนบอกเรียบๆว่า มากลางคืนแล้วกันเขาอยู่แน่เพราะเขาจะกลับจากทำงานหรือหากเธอไม่สะดวกจะมาที่นี่ไปพบเขาที่ทำงานของเขาก็น่าจะได้ แต่บัวรินหน้างอสนิทตรงนั้นเพราะความจริงมีอยู่ว่าหล่อนเคยไปมาแล้วแต่ไร้ผลชาวีไม่ยอมให้หล่อนได้เข้าพบไม่ว่าหล่อนจะแสดงกิริยาบ้าแค่ไหนอย่างไรก็ตาม และสุดท้ายที่หล่อนบุกไปเขาให้ยามรักษาความปลอดภัยคุมหล่อนแบบกระหนาบซ้ายขวามาส่งที่รถ และหลังจากนั้นเมื่อหล่อนขับรถไปที่นั่นยามเฝ้าประตูข้างหน้าไม่ยอมให้หล่อนเอารถเข้าไปจอดในลานจอดรถได้หล่อนต้องลงเดินและหล่อนก็ถูกล็อกตัวเอาไว้ตรงทางเข้าด้วยคำสั่งเด็ดขาดของชาวี เขาไม่ยอมให้หล่อนเข้าไปเหยียบบริษัทของเขาไม่ว่าจะทำยังไงบัวรินก็เข้าไม่ได้ยามยังทำหน้าที่ของเขาอย่างแข็งขันยิ่งและบัวรินก็รู้ว่าหล่อนหมดโอกาสตรงนั้น จะตามไปบ้านเขาอีกหล่อนก็รู้ว่าต้องเจอกับคู่ปรับเก่าอย่างนางมณีเท่านั้นยังพอจะประมือกันหรอกแม้จะต้องไปทำจมูกใหม่บัวรินก็ยังไม่เข็ดกับการทะเลาะวิวาทหล่อนมองเป็นเรื่องปกติของการลุยเพื่อให้ได้ชาวีมาครอบครอง แต่หล่อนนึกกลัวอุ้ยอ้ายเจ้างูเหลือมตัวใหญ่ยักษ์นั่น บางทีอารมณ์ที่แค้นมากๆหล่อนอาจจะจ้างคนไปจับเจ้าอุ้ยอ้ายไปปล่อยเอาขึ้นรถไปไกลๆหรือไม่ก็เอาไปฆ่าทิ้งเสียเลย แต่ลงไปทำถามดูแล้วว่ามีใครรับจ้างหล่อนไหมแต่ไม่มีใครยอมเล่นด้วยพวกเขาบอกว่าเล่นกับงูเหลือมเหมือนเล่นกับงูเจ้าพวกเขากลัวว่าจะไม่ปลอดภัยในชีวิตของตัวเอง และมองหล่อนเหมือนว่าหล่อนอาจจะเจอเรื่องร้ายๆเพียงแค่หล่อนมีความคิดจะจัดการกับงูตัวนั้น บัวรินจึงได้แต่พกพาเอาความแค้นเอาไว้ในอกหล่อนไม่สนใจเรื่องงูเจ้างูก็งูเจ้าก็เจ้าสินะ เจ้าที่ไหนจะลดตัวลงไปเป็นงูเลื้อยไปเลื้อยมา แต่ตรงนั้นหล่อนยังทำอะไรไม่ได้ชาวีเองก็ไม่ค่อยจะกลับไปบ้านนั้นด้วยเขามีบ้านอีกหลังในเมืองแต่บ้านนั้นก็ปิดเงียบเชียบยามนี้ หล่อนเคยไปหาเขาที่นั่นมาแล้วแต่ไร้ผล ไปดักรอเวลาไหนๆก็ไร้ผล เหลือแต่วิธีสุดท้ายที่หล่อนกำลังจะเอามาเป็นไม้เด็ดและไม้ตายของตัวเองหล่อนจะจ้างคนไปงัดกุญแจออกมาแล้วเข้าไปรอคอยเขาในนั้น จะไปครอบครองเป็นเจ้าบ้านดูสิว่าเขาจะไม่ไปจัดการทีเดียวหรือหากไม่หล่อนจะครอบครองยึดเป็นเจ้าของเสียเลยหรือหากเขาไปหล่อนจะจับเขาไว้ไม่ให้หลุดลอยไปไหนได้อีก แต่ตอนนี้คำบอกกล่าวของทิพเกสรทำให้หล่อนเริ่มลังเล ที่นี่กลางคืนหรือ หนทางเข้าออกดูมืดและน่ากลัว หล่อนจะรู้ได้ยังไงว่าพวกโจรร้ายดักซุ่มที่ไหน ฉันจะรออยู่ตั้งแต่ตอนนี้ก็แล้วกัน จะรอที่ไหนล่ะทิพเกสรถามเสียงเย็นๆก็บ้านเขา คงจะไม่ได้หรอกจ้ะทำไม ฝ่ายหนึ่งนิ่มนวลและใจเย็นอย่างยิ่งแต่อีกฝ่ายร้อนและกระโชกโฮกฮาก ฉันก็เป็นเมียเขาคนหนึ่งบ้านเขาก็เหมือนบ้านฉัน อย่ามาอ้างว่าเป็นเมียเขาแถวนี้เลย เพราะฉันคงจะยอมรับเธอในฐานะนั้นไม่ได้ แล้วมายุ่งกับฉันทำไม ต้องมายอมรับฉันด้วยหรือเธอมีสิทธิ์อะไร สิทธิ์ของเมียของคนที่จะแต่งงานกับเขา บัวรินเธอเข้าใจฐานะของตัวเองใหม่เสียก่อนเถิด เธอหนักแค่นางบำเรอ บัวรินกรีดร้องเสียงลั่นคนที่ชุมนุมกันอยู่เอามือปิดหูเพราะเสียงของหล่อนแหลมจัด ฉันไม่ได้เป็นนางบำเรอฉันเป็นเมียเขา และยังมาก่อนเธออีกด้วย จะมาก่อนหรือมาตอนไหนก็ไม่ใช่เรื่องที่ฉันจะสนใจหรือใส่ใจหรอกจ้ะแต่ตอนนี้ฉันเป็นเมียที่ถูกต้องคนเดียว แถมเขายังยอมรับถ้าเธออยากจะเจอเขาก็กลับไปก่อนแล้วมาใหม่ตอนกลางคืน แถวนี้ไม่มีที่อยู่สำหรับเธอบัวรินมองกวาดไปยังคนอื่นๆหล่อนพอจะมองเห็นได้ว่าคงไม่มีใครยินดีต้อนรับหล่อนเอาไว้จนถึงเวลาที่ชาวีจะกลับเข้ามาแม้แต่ร้านค้าเพราะเจ้าของร้านค้าคนหนึ่งตะโกนบอกดังๆว่าที่ร้านฉันก็นั่งไม่ได้หรอกนะจะเสียหาย นี่มันอะไรกันหล่อนมาโดนรุมอย่างนั้นหรือ คนที่นี่ขาดไร้น้ำใจสำหรับหล่อนโดยสิ้นเชิงโบรินชี้หน้าทิพเกสรพร้อมกับขู่อาฆาต อย่าคิดนะว่าจะได้เขาเอาไว้ คอยดูสิตอนนี้เธอหัวเราะไปก่อนแล้วฉันจะหัวเราะทีหลัง ฉันไม่ได้หัวเราะเธอ และจะไม่มีวันทำแบบนั้นด้วยแต่จริงๆแล้วอยากให้เธอหยุด อยากให้เธอได้รู้ว่าสิ่งที่เธอทำน่ะจะไม่ได้ผลดังที่เธอต้องการไปได้เลย ต้องได้สิ ผัวของฉันทั้งคนฉันจะเอาเขากลับคืน ฉันไม่เชื่อว่าเขารักเธอเขารักฉัน ส่วนเธอคงจะทำเสน่ห์ให้เขาหลงไหล แล้วโบรินก็สะบัดเดินจากไป หล่อนกลับไปยังรถยนต์ที่จอดอยู่ตอนแรกหล่อนคิดว่าจะรอในรถแต่ปรากฏว่ามีคนไล่หล่อน จอดตรงนี้ไม่ได้หล่อนเอากระจกลงหน้างอสนิท มันที่ทางสาธารณะนะยะ อยากจอดนักใช่ไหมแต่ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเรียกว่ารถอีกหรือเปล่า แกจะทำอะไร หล่อนถามอย่างตกใจทันที หน้าดำๆนั้นดูว่าจริงจัง คงไม่ได้เป็นคำขู่หล่อนเล่นด้วยแกกล้าหรือตำรวจมีนะ โรงพักอยู่ตั้งไกลกว่าตำรวจจะมาก็หนีไปเที่ยวซะที่อื่นก่อนยังได้ บัวรินอยากร้องไห้นัก รถฉันแพงนะแกจะทำอะไรถึงบอกว่าไม่เรียกรถอีกนะ ตอนนี้ยังคิดไม่ออก รออีกสักพักอาจจะคิดออก จะจอดอีกไหมล่ะ พูดจริงนะไม่ได้ขู่ นี่หล่อนโดนรุมอย่างนั้นหรือหล่อนจะขับรถไปไหนได้เล่าโบรินขับรถออกมาแล้วหล่อนก็ผ่านวัดแห่งหนึ่ง วัดไม่เป็นของใครนอกจากเจ้าอาวาส หลวงพ่อคงไม่ใจร้ายออกมาขับไล่หล่อนหรอกนา โบรินบอกตัวเองให้รู้ไปว่าหล่อนจะจอดรถในวัดไม่ได้ หญิงสาวเลี้ยวขับเข้าไปจอดใต้ร่มไม้ใหญ่โดยไม่ลงจากรถเปิดแอร์นั่งแช่อยู่อย่างนั้นนั่นเอง ทิพเกสรเลิกทอผ้าหล่อนกลับบ้านโดยไม่ได้พูดอะไรเลยหล่อนสงบนิ่งท่ามกลางเสียงซุบซิบของผู้คนที่คาดเดาไม่ออกว่าจะลงเอยแบบไหนความสงบของหญิงสาวดูน่ายำเกรงและหลายคนเอาใจช่วยหล่อน มีบ้างที่หวาดเสียวแทนชาวี ท่าทางแบบนี้แหละ นายชาวีอาจจะโดนดีคราวนี้นี่แหละนะกรรมตามสนองทันตาเห็นผู้ชายเจ้าชู้ต้องโดนสมั่ง คุณเก๋คนนี้เธอนิ่งแต่น่ากลัวชะมัดเห็นลูกตาของเธอไหมแม่คนนั้นน่ะถอยไปเลย นี่ดีว่าเธอไม่ลงมือตอบโต้องครักษ์ส่วนตัวของทิพเกสรก็พากันกลับมาด้วย โดยบ่นพึมพำตลอดทางว่าทิพเกสรใจดีเกินไปหญิงสาวยิ้มยิ้มในหน้าไม่พูดอะไร และนายขาบมารายงานหลังจากนั้นครึ่งชั่วโมงว่าบัวรินไปจอดรถอยู่ในเขตวัดตรงทางข้างนอกของหมู่บ้านนี้เอง หญิงสาวมองหน้าคนมารายงานแล้วรีบกำราบเอาไว้ว่า ฉันไม่อยากให้มีเรื่องอะไรเกิดกับบัวริน นายขาบหลบตา ลุงขาบหญิงสาวเรียกเสียงหนัก ฉันคงไม่ได้ขอมากไปไม่ใช่หรือ แบบนั้นมันน่าจะเจอดี อย่าทำอะไรนะ สั่งสอนนิดๆหน่อยๆนี่จะต้องให้ฉันสั่งเด็ดขาดไหมว่าอย่าทำอะไรนะปล่อยเขา แต่นั่นอาจจะกระเทือนมาถึงคุณหนู ฉันรับมือได้ คำตอบของทิพเกสรยังสงบเป็นอันมากหล่อนยังมีเรื่องความเชื่อมั่นหลงเหลืออยู่ว่า ตรงนี้หล่อนสามารถจัดการให้เรื่องราวสงบลงได้นั่นเอง อย่าแตะต้องบัวรินแล้วกัน หากมีเรื่องอะไรตรงนั้นฉันจะโทษลุงขาบว่าเป็นหัวหน้านะ โธ่คุณหนูล่ะทำใจดี นั่นมันตัวร้ายทีเดียวนา เราก็ไม่ได้คิดจะทำร้ายอะไรนักหนาแค่เอาให้หลาบจำจะได้ไม่มาวุ่นวายอีก จะโทษผู้หญิงเสียทีเดียวก็ไม่ถูก ทิพเกสรตอบอย่างมีเหตุผล นั่นก็ผู้หญิงเหมือนกันกับฉัน น่าเห็นใจว่าตัวเองเจอมาแบบนั้นแล้วมาถูกทิ้งคนผิดในเรื่องนี้คือเขาต่างหาก แล้วฉันอยากให้เขาจัดการเรื่องนี้หากเขาทำไม่ได้ฉันจะไม่แต่งงานกับเขา นั่นทำให้นายขับดักรอชาวีที่ทางเข้าหมู่บ้าน ร่างเล็กผอมๆมายกมือเรียกให้เขาจอดรถ ชายหนุ่มประหลาดใจก่อนจะรับรู้เรื่องทั้งหมด ซวยแล้วสิกูไงมาลงเป็นความผิดตรงนี้ด้วยเล่า จะคิดอ่านยังไงก็เลี่ยงเถอะครับ แล้วโบรินอยู่ไหน จอดรถอยู่ในวัดคงรอเวลาคุณจะกลับมานี่แหละ ชาวีทำท่าประหลาดใจเล็กน้อย ทำไมไปรอในวัดที่อื่นไม่มีหรอกหรือ ก็ชาวบ้านพากันปฏิเสธไม่ยอมให้รถจอดหน้าบ้านร้านค้าไม่ยอมให้นั่ง เธอก็ต้องถอยไปรอที่วัดแต่ให้เด็กวิ่งมาดูหลายหนแล้วว่านายวีมาหรือยัง เอางี้ ชายหนุ่มตัดสินใจได้ฉับพลัน ให้เด็กบอกว่ายังไม่มาจนกว่าจะเที่ยงคืน เที่ยงคืน ใช่ ชาวีตอบรับเสียงหนัก ฉันควรจะจัดฉากต้อนรับบัวรินสักหน่อย นายขาบทำท่าดุจจะสยดสยองเป็นอันมาก แค่คิดยังขนลุกนายวีจะจัดฉากยังไง เออน่าบอกก่อนแล้วไม่ขลัง เขาปฏิเสธและขับรถกลับบ้าน ก็บ้านหล่อนเขามาสิงสู่อยู่บ้านของหล่อน และวันนี้ทิพเกสรมีท่าทางเย็นชากับเขาเป็นอันมากไม่ว่าเขาจะพยายามทำหน้าแป้นแล้นยิ้มแย้มขนาดไหนหล่อนก็ยังปั้นหน้าตูมเข้าไว้ คุณเก๋ได้โปรดแม่เจ้าประคุณทูลหัวเอ้ยอย่าทำเหมือนกระผมผิดมากมายนักเลยเรื่องเล็กน้อยเอง แต่คุณจะต้องจัดการให้มันยุติลงก่อนวันแต่งงานไม่งั้นไม่แต่ง อย่าขู่นะ ฉันไม่ได้ขู่ฉันพูดจริง ทิพเกสรเน้นเสียงบอกอย่ามองเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ฉันจะยอมวางเฉย วันแต่งงานน่ะฉันไม่ยอมให้ผู้หญิงคนนั้น มายืนประกาศเปล่าๆว่าเป็นเมียของคุณอีกคนจัดการซะ ก็ว่าสักเที่ยงคืนจะไปจัดการอะไรนะ หล่อนทวนถาม เที่ยงคืนจะไปหาบัวรินที่วัด ทำไมต้องรอเที่ยงคืน ดึกๆสิดีเพื่อนเล่นเยอะแยะแถวนั้น หล่อนยืนกอดอกมองเขาส่ายหัวเลยทีเดียว คุณนี่เกเรมากเลยรู้ไหมคุณไม่น่าทำแบบนี้เลยคุณชาวี ทำไมไม่พูดจากันดีๆผู้หญิงคงไม่ดันทุรังมากนักหรอกหากได้รับการชี้แจงและให้เหตุผลที่เพียงพอเขามองค้อนหล่อนทันที พูดยังกับไม่ใช่ผู้หญิง ผมรู้หน้าว่าบางคนน่ะดันทุรังสุดๆบัวรินคนหนึ่งละ แล้วตอนนั้นไปหลอกเขามาทำไม ไปทำให้เขาหวังเก้อทำไม ทิพเกสรทำเสียงแหลมจัดเขาแกล้งทำหน้าซื่อเดินทื่อๆมาหา สวมกอดหล่อนเอาไว้มิใยที่หล่อนจะสะบัดออกเขาก็ไม่ยอมปล่อย คนดีอย่าไปเห็นแก่คนอื่น ผมอาจจะเลวชั่วมามากแต่ผมหยุดทุกอย่างเมื่อมีคุณเรื่องบัวรินผมก็หยุดแล้วแต่บัวรินไม่ยอมหยุด คุณอยากให้ผมจัดการผมก็จะจัดการ ฉันขอนะทิพเกสรเสียงอ่อนใจเป็นอันมาก ยังไงก็อย่าให้ถึงกับช้ำ จนทำร้ายตัวเองก็พอ ชาวีหัวเราะก้ากออกมาทันที ใครจะฆ่าตัวตายบัวรินเหรอไม่มีวัน ผู้หญิงคนนั้นไม่มีวันยอมตายนอกจากจะแกล้งตายประท้วงแต่ผมกลับไม่กลัวนะไม่ได้สนใจด้วย ฉันจะให้โอกาสคุณอีกหนรำคาญเรื่องนี้เต็มทน วันนี้ชาวบ้านก็พากันมองอยากรู้อยากเห็น ผมรู้ว่าคุณอดทนมากทีเดียวนั่นคงเพราะคุณรักผมมั้ง เขาพูดเข้าข้างตัวเองได้หน้าตาเฉย และหล่อนมองค้อนเขาพร้อมกับนึกอ่อนใจอยู่ว่า ไม่ว่าจะยังไงก็ตามแต่ เขาก็จะพูดเอาเข้าข้างตัวเองจนได้ แล้วเขาก็ทำให้หล่อนไม่อาจจะโกรธเขาได้สนิทนักอีกด้วย คืนนี้บัวรินก็จะเข็ดไม่มาอีก ระวังไว้แล้วกันหล่อนเอ่ยเตือนเขา คิดจะทำผีหลอกบัวรินใช่ไหมตัวเองจะโดนดี ผมไม่ได้ลบหลู่ดูหมิ่นใครนี่ก็จะไปพูดจาเชิญเที่ยวเล่นไปให้บัวรินดูสักหน่อย บัวรินชักจะกระวนกระวาย เด็กวิ่งมาบอกตอน3 ทุ่มว่าเขายังไม่มา หล่อนจะทำยังไงดี ไม่กลับหรือ แล้วเมื่อไหร่จะได้พบเขา หล่อนสูดลมหายใจเข้าลึกๆ มองดูเวลาอีกหน 5 ทุ่มกว่า จะเข้าเที่ยงคืนชักจะแปลกๆ แล้วตอนนี้ไม่มีเด็กจากหมู่บ้านมาวิ่งเล่นแถวนี้อีก มีแต่ความเงียบ มืด แล้วก็ดูวังเวง หล่อนเองก็ยังต้องเปิดไฟใหญ่หน้ารถเอาไว้ ให้มีแสงสว่างส่องบ้าง และหล่อนก็หันลอกแลกอยู่ในรถนี่เอง ก่อนจะบอกตัวเองว่าหล่อนจะไม่รออีก หล่อนจะไปจากที่นี่ บัวรินเข้าเกียร์จะถอยรถ แล้วหล่อนก็พลอยชะงักค้าง เท้าเหยียบคลัตช์จม เข้าเกียร์เอาไว้ แต่ยังเหยียบเบรก เท้าของหล่อนเหยียบเบรกมิด เพราะเห็นวูบมาจากข้างหน้านั้น ทำให้หล่อนรู้สึกขวัญกระเจิง ตรงหน้ากระจกเหมือนมีอะไรสักอย่าง ปลิวมาติด แล้วไอ้เจ้าสิ่งนั้นเหมือนมีดวงตาจ้องมองหล่อนด้วย หล่อนเห็นกระทั่งดวงตาสีแดงก่ำ บัวรินกรี๊ดสุดเสียง แต่มันไม่ไปไหน มันก้องอยู่ในรถนี้ เท้าของหล่อนปล่อยเบรก รถถอยไปข้างหลัง ก่อนที่หล่อนจะต้องหยุดเหยียบเบรก เพราะมีอะไรอีกอย่างปะทะเข้ามาทางกระจกด้านหล่อน เสียงพึบพับ หล่อนจอดรถตัวแข็งทื่อ เจ้าตัวหน้ากระจกนั่นกางปีกดำๆออกแผ่กว้าง ดวงตาแดงก่ำมองเข้ามา ยังจะมีเงาดำที่ครอบคลุมด้านข้างนั้นอีก โอ้ยนี่หล่อนเจออะไรกัน เสียงพึบพับอยู่ภายนอก เสียงกระพือปีกของภูตผีปีศาจหรือ บัวรินคว้าสร้อยคอที่ห้อยพระมากำไว้ในมือ สวดมนต์ไม่เป็นภาษาทีเดียว ความกลัวทำให้ไม่ได้พิจารณาถ้วนถี่ว่าหล่อนกำลังเผชิญหน้ากับอะไร หล่อนเข้าเกียร์ผิดๆถูกๆ แถมมือยังปัดไปโดน คันบังคับไฟ ปัดแรงไปนิดเดียวไฟดับพรึบ ตายแล้วตาย หล่อนร้องบอกตัวเองจะทำยังไงดี มันมืดไปหมด คันบังคับเปิดไฟอยู่ไหน มือควานหาคำถูกแล้ว แต่รู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างมาหยุดข้างตัว ด้านประตูที่หล่อนนั่ง บัวรินผงะดึงมือกลับ หล่อนห่อตัวเข้าหากันแล้วกรีดร้องเอาไว้ก่อน ประตูเปิดผาง เจ้าตัวที่มีปีกใหญ่สีดำปะทะถูกแขนหล่อน และเหมือนมีกรงเล็บข่วนหล่อน และอีกตัวเข้ามา หล่อนเห็นดวงตาของมัน บัวรินกรีดร้องโหยหวน แล้วหล่อนก็คอพับคออ่อน หมดสติไปตรงนี้นี่เอง ว้า ชายหนุ่มอุทาน ร่างนั้นยืดตัวขึ้น ชาวีนั่นเอง เขาสวมชุดดำกลมกลืนกับความมืด แล้วเขาก็หยิบเจ้าค้างคาวที่พลอยตกพื้นขึ้นมาชูดู แค่ค้างคาวเองบัวริน ไม่มีอะไรอย่างที่เธอคิดสักหน่อย เอาละทีนี้เธอคงจะเข็ดไปอีกนานทีเดียว เขากับนายขาบช่วยกันอุ้มหล่อนมาวางบนเบาะหลังแล้วเขาขับรถยนต์ของหล่อนออกไปจากที่นี่พาหล่อนไปส่งบ้านโดยที่โบรินไม่ได้สติไปตลอดทาง และหล่อนมารู้สึกตัวเช้าวันใหม่บนเตียงที่บ้านพักของหล่อนเองท่ามกลางความรู้สึกฉงนฉงายว่าหล่อนฝันไปหรือเป็นความจริงกันแน่แต่ร่องรอยข่วนบนแขนของหล่อนยังมี ไม่ใช่ความฝันแต่เป็นความจริง หล่อนไม่รู้ว่าอะไรช่วยหล่อนแต่โบรินคิดถึงโรคกลัวน้ำ ขอหล่อนไปฉีดยาป้องกันไว้ก่อนดีกว่า แล้วหล่อนก็เริ่มขยาดจะเข้าไปตามล่าชาวีอีกแม้จะบอกตัวเองว่าหล่อนไม่ได้โดนผีหลอกแต่ที่เห็นนั่นมันอะไรกันเล่าโบรินยังหวาดกลัวจับใจ หล่อนควรจะเลือกวิธีที่เตรียมเอาไว้คือบุกไปยึดบ้านเขาพร้อมกับแจกข่าวหนังสือพิมพ์ท้องถิ่นสักหน่อยให้รู้ไปว่าชาวีจะยังเงียบไม่ยอมออกมาพบหล่อนอีก